จ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยป้านันห่างหายไปนานเลยเนาะ ป้านันเพิ่งเสร็จธุระนะ เดี๋ยววันนี้นะคะป้านันจะพามาชมบอนสีป้านันแล้วก็จะมาแบ่งปันบอนสีป้านันนะคะป้านันสวยๆกันทั้งนั้นเลย เดี๋ยวป้านันจัดโปรให้เป็นวันวาเลนไทน์นะคะสำหรับวันนี้จัดโปรให้เป็นของวันวาเลนไทน์ก็จะเป็น ซื้อครบ4แถมให้1ค่าส่งก็เหมือนเดิมค่าส่งก็เหมา50บาทปลายทางบวกเพิ่ม20บาทนะคะ ซื้อครบ4ต้นแถมให้1ต้น ค่าส่งเหมา50บาทปลายทางบวก20บาท เดี๋ยวป้านันพาชมเลยเดี๋ยวป้านันพาชมความงามของแม่ๆเขาก่อนเลยนะคะ ป้านันพาชมแม่ๆเขาเลยเนาะแม่รุ่นใหญ่แล้วนะรุ่นใหญ่แล้วป้านันก็จะตั้งแม่เลยเอาไว้พาไว้แยกลูกให้เนาะ ถ้าท่านใดสนใจต้นไหนต้นอะไรนะคะ ก็ ทักถามป้านันได้นะว่ามีแบ่งปันไหมอะไรไหมวันนี้นะคะป้านันเริ่มต้นตั้งแต่ราคา50บาทนะคะเริ่มต้นที่50บาทนะคะ50บาท70บาท100นะคะ ราคาเบาๆกันเลยเดี๋ยวป้านันจะเริ่มต้นให้ราคาเบาๆนะคะ นี่นะ ใครสนใจต้นไหนต้นอะไรที่บางต้นที่ป้านันไม่ได้บอกนะคะว่า ทักถามป้านันมาได้นะคะว่ามีแบ่งปันไหมเบอร์โทรป้านันก็ 0812810775 นะคะแอดไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ Facebook ก็ชื่อสุนันท์มณีพาดเลย ค่ะ นะ ตู้อื่นป้านันยังไม่ได้เปิดเนาะ เดี๋ยววันนี้ป้านันก็จะเริ่มกันเลยเนาะ เรามาเริ่มกันเลย จ้าเรามาเริ่มกันเลยนะคะเรามาเริ่มต้นแรกกันเลยนะเดี๋ยวป้านันเปิดที่หลวงราชเสน่หาเลยนะคะหลวงราชเสน่หาป้านันเปิดให้อยู่ที่50บาทเลยนะคะ50บาทสวยๆกันเลยท่านผู้ชม50บาทสวยๆกันเลยหลวงราชเสน่หานะคะ อันนี้นะป้านันเปิด50บาทก่อนนะคะ ต้นต่อไปต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะลูกไม้ป้านันก็50บาทนะคะหน้าหวานๆอย่างนี้เลยใครชอบต้นไหนกระถางไหนนะแคปได้แคปเลยนะคะ ต้นต่อไปนะคะนี้จะเป็นพระธาตุสีสองลักษณ์นะคะพระธาตุสีสองลักษณ์ป้านันให้อยู่ที่70บาทนะคะให้อยู่ที่70บาทนะ ท่านใดสนใจท่านใดชอบนะคะต้นแม่เขาสวยมากท่านผู้ชมเขาโตเต็มที่เขาจะสวยมากพระธาตุสีสองลักษณ์ป้านันให้อยู่ที่70บาทนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ ต้นต่อไปไก่แก้วไก่ตัวงามไก่ตัวงามป้านันให้อยู่ที่50บาทนะคะไก่ตัวงามก็50บาท นี่นะคะไก่ตัวงามนะคะกัดสีสวยๆกันเลย อันนี้จะเป็นฮองซูฮองซูป้านันให้อยู่ที่100นะคะฮองซูเป็นบอนเก่านะคะท่านผู้ชมป้านันให้อยู่ที่100บาทนะคะฮองซูนะ มาต่อกันด้วยตะระแม่กุสุมาตะระแม่กุสุมาป้านันก็ให้อยู่ที่50บาทนะคะถ้าใครอยากได้ทำฟอร์มกอราคานี้โหแบบสุดๆเลยป้านันให้เป็นโปรของวันวาเลนไทน์นะคะป้านันจัดให้ราคาแบบ น่ารักน่ารักเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นไก่แก้วตาเสือไก่แก้วตาเสือป้านันก็ให้อยู่ที่50บาทเลยนะคะ ไก่แก้วตาเสือไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่50บาทเลยสวยๆน่ารักเลยทุกไลฟ์ป้านันขายอยู่ที่100นะคะท่านผู้ชมเขามีหัวแล้วนะคะท่านผู้ชมเขามีหัวแล้วนะ สวยๆกันทั้งนั้นเลยกัดสีแล้ว อันนี้จะเป็น นางสาวหะนางสาวหะป้านันให้อยู่ที่100นะคะท่านผู้ชม นะให้อยู่ที่100นางสูงใหญ่สวยกัดสีสวยยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ต่อมา พญาพันวังพญาพันวังป้านันก็ให้อยู่ที่100บาทนะคะพญาพันวังนะคะ100บาท อันนี้จะเป็นเสือพานเสือพานป้านันให้อยู่ที่70บาทนะคะเขาสูงนะ เพราะเขาสูงป้านันจะเปลืองค่าใช้จ่ายตรงตะกร้านะคะ ต้นนี้จะเป็นสุรเสนสุรเสนต้นนี้ป้านันก็ให้อยู่ที่100บาทนะคะท่านผู้ชม สวยๆเลยนะคะกัดสีสวยเลยสุรเสนนะคะ สุรเสนป้านันให้อยู่ที่ต้นละ100นะคะ อันนี้จะเป็นปีกินรีปีกินรีป้านันก็ให้อยู่ที่100บาทนะคะท่านผู้ชมปีกินรีนะคะ ใครอยากได้นะคะทักมาได้นะคะเบอร์โทร 0812810775 นะคะ บางต้นป้านันก็ลืมชื่อนะคะลูกค้าท่านใดจำชื่อได้บอกป้านันมั้งเนอะป้านันเป็นคนชอบต้นไม้จริงแต่ว่าเรื่องชื่อนี่มันมากมายหลายชื่อเหลือเกินป้านันจำชื่อไม่ค่อยจะได้ ต้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นที่ป้านันลืมชื่อป้านันให้อยู่ที่100บาทนะคะฟอร์มนี้เลย100บาทสวยๆกันเลยนะคะ พอป้ายชื่อหลุดปุ๊บป้านันลืมชื่อกันเลย อันนี้จะเป็น10 หมื่น 10 หมื่นป้านันก็ให้อยู่ที่100ให้อยู่ที่100นะคะเอา10 หมื่นต้นนี้ให้อยู่ที่100นะ วันนี้จะจัดโปรให้นะคะราคาแบบเบาที่สุดเลย ต้นนี้ก็ให้อยู่ที่100นะคะ ต้นนี้สวยๆเลยท่านใด อยากได้เป็นไม้สวยๆใบสวยๆดอกสวยๆขนาดนี้100บาทเลยนะคะท่านผู้ชม ฟอร์มใบดกๆกันเลยนะคะ 100 บาท ต้นนี้จำชื่อได้มีป้ายชื่อรัตนพล รัตนพลนะคะ เป็นไม้ก้านดำๆกระดูกดำๆกันเลยนะคะ ให้อยู่ที่120นะคะสำหรับต้นนี้นะคะ รัตนพล นี้สามวังสามวังถางนี้ป้านันก็ให้อยู่ที่100 บาทนะคะ ใครยังไม่มีนะคะ สะสมได้สะสมนะคะ ราคาอย่างนี้นะคะ ไม้น่าสะสมมากให้มีครบทุกสีสันเลยนะคะ ต้นนี้ก็ ป้านันก็ลืมชื่อนะคะ มีลูกออกมาแล้วนะ 2-3 ต้นเลยป้านันให้อยู่ที่150 บาทท่านผู้ชม ชื่อหายกันหมดนี่นะคะ สวยมากเลย สวยมากเลยดูใบเขาบิดพริ้วสวยมากเลยท่านผู้ชม ให้อยู่ที่150 บาท ต้นนี้นะคะอสงไขยอสงไขยป้านันฟอร์มนี้ป้านันให้อยู่ที่200 บาทนะคะ ฟอร์มนี้ให้อยู่ที่200 บาทสูงใหญ่ไปเปลี่ยนกระถางได้เลย อันนี้อีกแล้ว เดี๋ยวป้านันนึกชื่อก่อน ป้านันนึกชื่อก่อนนะ อะไรเอ่ย เอาป้านันให้อยู่ที่150 บาท150 บาทนะคะ อะไรนะนินนินอะไรสักอย่าง เดี๋ยวป้านันไปดูชื่อก่อน อันนี้จังหวัดสงขลา จังหวัดสงขลาป้านันให้อยู่ที่100 บาทนะคะ ท่านผู้ชม เขาใหญ่เต็มที่สวยมากเลยนะ จังหวัดสงขลาใครยังไม่มีรีบสะสมเลยนะคะ ใบใหญ่มาก กัดสีแล้วสวยนะคะ ท่านผู้ชม ต้นนี้ จะเป็นคุณหญิง คุณหญิงให้อยู่ที่100 บาทนะคะ คุณหญิงให้อยู่ที่100 บาท ค่ะ ท่านใดสนใจต้นไหนนะคะ ทักถามป้านันได้เลยมาต่อนะ อันนี้คุณหญิงทองม้วนนะคะ คุณหญิงทองม้วนป้านันก็ให้อยู่ที่100 บาทนะคะ คุณหญิงทองม้วน100 บาท นี้จะเป็นสุโขทัย2สุโขทัย2ป้านันในกระถางนี้มี2ต้นเอาป้านันให้อยู่ที่100 บาทเลยนะคะ2ต้นให้อยู่ที่100 บาทเลยท่านผู้ชม2ต้นในกระถาง100 บาทนะคะ ต้นนี้อะไรเอ่ย ต้นนี้อะไรเอ่ย ป้านันให้อยู่ที่50 บาท ต้นนี้ใครอยากได้ป้านันให้อยู่ที่50 บาท สวยๆเลยท่านผู้ชม น่าจะเป็นลูกไม้ อันนี้จะเป็น เพชรพิรุณ เพชรพิรุณป้านันให้อยู่50 บาทเลยนะคะ เพชรพิรุณ50 บาท มีลูกแล้วนะคะท่านผู้ชม มีลูกแล้วนะคะ ให้50 บาท อึ๊บอึ๊บอึ๊บต้นนี้เป็นม่านนางพิมพ์ท่านผู้ชมโตขึ้นสวยงามมากสีชมพูเลย เอาป้านันให้อยู่ที่100นะคะจำนวนน้อยเนาะให้อยู่ที่100 บาทนะคะ ต่อไปกุมภกันนะคะกุมภกัน ป้านันให้กระถางละ70 บาทเลยกุมภกันป้านันมีหลายต้นนะคะท่านผู้ชมใครอยากได้ทักมาเลยนะคะ70 บาทเท่านั้นป้านันให้อยู่ที่70 บาท ต่อมา อันนี้จะเป็นขุนสามชนขุนสามชนป้านันก็ให้อยู่ที่100 บาทนะคะท่านผู้ชม เขาจะเป็นบอนเก่านะคะพวกบอนเก่านะคะ ให้อยู่ที่70 บาทนะคะจดราคาจดชื่อมาให้แม่ค้าด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นง้าวกวนอูง้าวกวนอูก็70 บาทนะคะ3กระถาง200เลยง้าวกวนอูแดงๆสวยๆเลยนะคะใครชอบสายแดงนะคะพวกง้าวกวนอูพวกกุมภกันนะคะใครชอบสีแดงบอกป้านันนะรวมกอกันได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็น ดาบขุนแผน ดาบขุนแผนนะคะป้านันให้อยู่ที่100 บาทนะคะจำนวนน้อยเนาะตรงนี้เขาโตขึ้นเขาสวยมาก ก้านจะสีดำๆใบพลิ้วๆอย่างนี้เลย ให้อยู่ที่100 บาทนะคะ ต่อมานะคะต่อมา อันนี้จะเป็นหนุมานเชิญธงหนุมานเชิญธงป้านันให้อยู่ที่100 บาทนะคะหนุมานเชิญธงไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะคะ ให้อยู่ที่100 บาทนะคะ แล้วนี้จะเป็น น้องมีชื่อว่าพระนารายณ์พระนารายณ์ป้านันให้อยู่ที่100 บาทนะคะท่านผู้ชมฟอร์มใหญ่ๆกันเลยนะคะฟอร์มใหญ่ๆสวยๆกันเลยนะ100 บาทนะคะ สวยๆกันเลยนะเยอะเลยนะคะท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นทศกัณฐ์ทศกัณฐ์ก็ให้อยู่ที่100นะคะทศกัณฐ์สวยๆให้อยู่ที่100 บาทนะคะมีไม่มากนะคะมี 5-6 กระถางนะคะทศกัณฐ์นะคะ ต่อไป อุ้ยลูกไม้ต้นนี้สวยมากท่านผู้ชม ใครเอานะคะป้านันให้อยู่ที่100ไซส์ใหญ่ๆขนาดนี้เลย หวานๆเลยนะคะรับวันวาเลนไทน์กันเนาะ14 กุมภา100 บาทนะคะ ซื้อครบ4ต้นป้านันแถมให้1ต้นเลย อันนี้หนุมานหนุมานป้านันให้อยู่ที่100 บาทนะคะหนุมานไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้ให้อยู่ที่100 บาทกันเลย ปีกกินนารีอยู่นี่ก็สวยนะคะท่านผู้ชมในตู้นี้ก็สวยนี่อ่ะ ป้านันให้อยู่ที่100 บาท หลวงราชต้นนี้ก็เบ้อเร่อกันเลยท่านผู้ชม ต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่100 บาทนะคะ พร้อมแตกกอกันแล้วนะ 100 บาทกันเลยนะคะ นี่นะคะหนุมานป้านันมีเยอะนะคะท่านผู้ชม ไปทำฟอร์มกอกันได้นะคะถ้าไม่ฟอร์มกอก็ราคานี้โอ้โหจับต้องได้สวยๆกันเลยเดี๋ยวเราไปต่อที่อื่นกันเลย นี้กันเลยนะคะต้นนี้พรหมพิมานนะคะพรหมพิมานให้อยู่ที่100 บาทนะคะพรหมพิมานนะ100 บาทนะคะ ต่อไป ต้นนี้นะคะเมืองใหม่เมืองใหม่ป้านันก็ให้อยู่ที่100 บาทกันเลยนะคะเมืองใหม่ต้นนี้ให้อยู่ที่100 บาทนะ ศิลาหุ้มทองศิลาหุ้มทองป้านันให้อยู่ที่150 บาทนะคะไซส์อย่างนี้ให้อยู่ที่150 บาทกันเลยศิลาหุ้มทองนะคะ ท่านใดยังไม่มีรีบกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเหลืองนะคะเหลืองราชพฤกษ์นะคะป้านันให้อยู่ที่200 บาทนะคะเหลืองราชพฤกษ์นะคะ นี้จะเป็นทุ่งรัตนาทุ่งรัตนาป้านันก็ให้อยู่ที่200 บาทกันเลยทุ่งรัตนานะคะ ทุ่งรัตนา อันนี้จะเป็น เดี๋ยวป้านันลืมชื่ออีกแล้วป้านันลืมชื่อง่ายๆเลย มนสวรรค์ท่านผู้ชมมนสวรรค์ไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่150 บาทกันเลยสวยมากท่านผู้ชมให้อยู่ที่150 บาท มนสวรรค์นะคะน้องมีชื่อว่ามนสวรรค์อาทิตย์อุทัยอาทิตย์อุทัยป้านันให้อยู่ที่100 บาทเท่านั้นนะคะอาทิตย์อุทัยนะคะ จัดโปรกันแบบรัวๆจับต้องได้ต้นนี้พริกกับเกลือพริกกับเกลือป้านันให้อยู่ที่100 บาทนะคะท่านผู้ชมแข็งแรงมากสวยมากเลย100 บาทเลย ต้นนี้นะคะ จะเป็น ซับทวีคูณซับทวีคูณไซส์นี้ใหญ่หน่อยป้านันขออยู่ที่200 บาทท่านผู้ชม ไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่200 บาทซับทวีคูณนะคะชื่อดีมากเลย เดี๋ยวเราไปต่อ ต้นนี้นะคะต้นนี้เรียกทรัพย์ท่านผู้ชมเรียกทรัพย์นะคะเรียกทรัพย์เลยป้านันให้อยู่ที่150 บาทนะคะเรียกทรัพย์นะคะ มาต่อกันด้วยชมพูทวีปชมพูทวีปป้านันให้อยู่ที่150 บาทเลยนะคะชมพูทวีป ต้นนี้นะคะต้นนี้สีกาญจนาภิเษกสีกาญจนาภิเษกสวยๆท่านผู้ชมป้านันให้อยู่ที่200 บาทเลย สีกาญจนาภิเษกให้อยู่ที่200 บาทเลยนะคะ ตุ๊กแกตุ๊กแกนะคะตุ๊กแกสวยมากท่านผู้ชมป้านันให้อยู่ที่250 บาทนะคะตุ๊กแกไซส์ใหญ่ๆกันเลยให้อยู่ที่250 บาท อาจารย์คงป้านันมีอยู่แค่ต้นเดียวป้านันให้อยู่ที่200นะคะให้อยู่ที่200นะคะมีอยู่ต้นเดียวนะคะ เดี๋ยวเราถอยต่อมาตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น บอนกาบเทพประสิทธิ์เทพประสิทธิ์ป้านันให้อยู่ที่150บาทเลยเทพประสิทธิ์นะคะวันนี้ให้อยู่ที่150บาทนะคะ มาต่อกันด้วยณเมืองนนท์ไม่ด่างณเมืองนนท์ไม่ด่างป้านันให้อยู่ที่150บาทเลย150บาทเราไปลุ้นเอานะคะท่านผู้ชมไปลุ้นเอา อันนี้ฟอร์มใหญ่หน่อยสวยหน่อยป้านันขออยู่ที่200บาทสวยนะคะท่านผู้ชมให้อยู่ที่200บาทนะคะ ชอบไซส์ไหนบอกนะคะ สวยๆกันเลย อันนี้อะไรเอ่ยอันนี้อะไรเอ่ยเดี๋ยวป้านันดูชื่อก่อน ชื่ออยู่ตรงไหน ป้านันลืมชื่ออีกแล้วป้านันให้อยู่ที่100บาทนะคะให้อยู่ที่100บาทเดี๋ยวป้านันนึกได้เดี๋ยวป้านันบอกเนาะ อยากได้ต้นไหนแคปภาพมาเลยนะคะท่านผู้ชมแคปภาพบอกป้านันมานะ ต้นนี้จะเป็นศิลาเพชรแผงนะคะท่านผู้ชมศิลาเพชรแผงสวยมากเลยท่านผู้ชมต้นนี้นะคะ ออกด่างสวยมากเลย สวยมากเลยป้านันให้อยู่ที่250บาทนะคะท่านผู้ชม250บาทสวยจริงๆนะ มาต่อกันเลย ต้นนี้ จะเป็น10 หมื่น 10 หมื่นนะคะ10 หมื่นป้านันให้อยู่ที่150บาทนะคะ10 หมื่นนะคะให้อยู่ที่150บาท โหสวยมากอันนี้เศรษฐีสุพรรณเศรษฐีสุพรรณไซส์ใหญ่ๆหวานๆกันเลยนะคะป้านันให้อยู่ที่200บาทท่านผู้ชม ให้อยู่ที่200บาทงามขนาดนี้เลย สวยๆกันเลยนะคะสวยๆกันเลย นี่จะเป็นเลิศมงคลเลิศมงคลป้านันให้อยู่ที่100บาทนะคะเลิศมงคลนะคะ จดชื่อจดราคา ถ้าแคปภาพได้แคปนะคะอันนี้นวลปรางนวลปรางป้านันให้อยู่ที่150บาทนะคะจำนวนน้อยเนาะอันนี้เนาะ ทำยากเหมือนกันให้อยู่ที่150บาทท่านผู้ชมโตขึ้นนางสวยมากเลยนะคะนวลปรางเนี่ย เพชรหัสดงต่อไปหูยกำลังหวานเลยท่านผู้ชม สวยๆเลยเพชรหัสดงป้านันให้อยู่ที่200นะคะเพชรหัสดงนะคะ200บาทนี่สุดๆเลยสวยมาก โต มานี่ยิ่งสวยเลยนะคะ ธิดาแม่กรองธิดาแม่กรองไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่100บาทนะคะธิดาแม่กรองให้อยู่ที่100บาท นี่จะเป็นขุนสันนะคะท่านผู้ชมเป็นบอนเก่านะคะขุนสันนะคะป้านันให้อยู่ที่200บาทนะคะขุนสันเป็นบอนเก่านะ ให้อยู่ที่200บาท สิริพรป้านันให้อยู่ที่100บาทเลยท่านผู้ชมงามงามดูนะคะน่ารักเลย ให้อยู่ที่100บาท อันนี้จะเป็นกำเนิดทรัพย์กำเนิดทรัพย์ป้านันให้อยู่ที่200บาทนะคะท่านผู้ชม กำเนิดทรัพย์นะคะใครยังไม่มีเอาไปสะสมได้เลยนะคะ สวยๆเลย นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ อีกาญจนาต้นนี้ก็สวยอ่ะป้านันให้อยู่ที่200บาท ต้นนี้ให้อยู่ที่200บาท อันนี้เดี๋ยวป้านันดูก่อน อันนี้อะไรเอ่ยเนี่ย ส่ง จังหวัดลำพูนจังหวัดลำพูนป้านันให้อยู่ที่100บาทเลย เป็นไม้แยกหน่อป้านันให้อยู่ที่100บาทเลยนะคะท่านใดชอบ ใครยังไม่มีรีบสะสมให้ครบทุกต้นเลยนะราคานี้เบาๆไปเลี้ยงให้สวยงามกันเลยหมดหนาวแล้วนะคะท่านผู้ชมบอนจะสวยแล้วนะ อันนี้จะเป็นปักษาพนาวันปักษาพนาวันป้านันเหลืออยู่แค่นี้เอง ป้านันให้ต้นนี้ให้อยู่ที่ เท่าไหร่ดี350ไปเลยฮะสุดๆเลยแต่ก่อนป้านันขายอยู่ที่700-800นะคะท่านผู้ชมป้านันให้อยู่ที่350สวยๆขนาดนี้นะคะ ต้นนี้อุสามณีนะคะอุสามณีป้านันยังไม่ได้แยกหน่อเลยนะคะท่านผู้ชมท่านใดจะ ต้องการอุสามณีป้านันเดี๋ยวป้านันแยกหน่อให้นะทักมาบอกป้านันนะคะป้านันให้อยู่ที่หน่อละ200บาทนะคะท่านผู้ชม อุสามณีนะคะ ให้อยู่ที่หน่อละ200บาทนะคะท่านใดอยากได้ทักมานะคะ ต้นนี้โอ้โหสวยมากเลยท่านผู้ชม สวยมากเลยป้านันให้อยู่ที่200บาทนะคะเนี่ย จะเป็น เดี๋ยวป้านันอะไรเนาะต้นนี้ เดี๋ยวดูต้นต่อไป ต้นนี้นะคะต้นนี้จะเป็น เดี๋ยว ลืมชื่ออีกแล้วป้านันลืมชื่ออีกแล้ว หยกกำมะหยี่หยกกำมะหยี่ป้านันให้อยู่ที่100บาทหยกกำมะหยี่นะคะ ต้นนี้อีกต้นนี้ก็สวยท่านผู้ชมสวยมากเลย จะเป็นอะไรเนี่ย อะไรเอ่ย อุ้ยสวยมากเลยท่านผู้ชม ศิลาเพชรเปล่าเนี่ยศิลาเพชรนะสวยมากเลยเอาป้านันให้อยู่ที่200บาทท่านผู้ชมต้นนี้สวยมากเลยศิลาเพชร อันนี้ล่ะ อันนี้บับเบิ้ลท่านผู้ชม บับเบิ้ลนะคะ บับเบิ้ลป้านันให้อยู่ที่100บาทนะคะ100บาทนะคะ สวยนะ สวยจริงสวยจัง อันนี้คมขวานเขียว คมขวานเขียวป้านันให้อยู่ที่200บาทนะคะจำนวนน้อยทำยาก ให้อยู่ที่200บาทนะคะ อันนี้ศิรานักปราชญ์ศิรานักปราชญ์ป้านันก็ให้อยู่ที่200บาทนะคะศิรานักปราชญ์ก็มีจำนวนน้อยนะคะ ท่านใดสนใจรีบโทรหาป้านันได้เลยนะคะ ต้นนี้ก็สวยมากเลย จะเป็น สีมรกต สีมรกตนะคะป้านันให้อยู่ที่150บาท150บาทเลยนะคะ ป้านันพา ชมก่อนนะ ท่านใดสนใจต้นไหนต้นอะไรนะคะจดชื่อจดราคาโทรหาได้เลยเบอร์โทรป้านันนะคะ 0812810775 นะคะป้านันมีอีกมากมายที่ยังไม่ได้บอกชื่อนะคะทักถามสนใจต้นไหนชื่ออะไรนะคะโทรมาถามกันสอบถามกันได้เลย โปรป้านันก็4ต้นแถม1เหมือนเดิมนะคะค่าส่งก็50 บาทถ้าปลายทางบวกเพิ่ม20 บาทนะคะ ป้านันก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะสำหรับวันนี้นะคะป้านันก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้านันไว้นะคะสวัสดีค่ะ